สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาฉีดทางใบครับผม ฉีดทางใบ ไร่อ้อยครับ แปลงนี้6 ไร่ อ้อยกำลังสวยครับผม ฉีดอยู่ๆก็ เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างครับ เดี๋ยวพาไปดูนะทุกคน เดี๋ยวผมดู เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน นี่ครับ ต้นแตงโม มันมี2ต้นนะ แต่ตอนพ่อฉีดยาพ่อแกว่า แกเก็บไปหมดแล้ว ประมาณตอนนี้ก็ประมาณ2 อาทิตย์กว่าแล้วครับ ที่แกฉีดไปยาน่าจะหมดฤทธิ์แล้วแหละ ผมเหลือบไปเห็น1ลูก ผมคิดว่ามันจะไม่เหลือแล้วนะ เดี๋ยวผมเก็บมาให้ดูครับ ว้าว เห็นไหมครับ ผมคิดว่ามันหมดแล้วนะ พ่อแกว่าเก็บไปหมดแล้ว นี่ไงทำการเด็ดมาครับ ลูกเบลอเลย ใหญ่กว่าหัวผมอีก <laughs> เหลือลูกเดียวครับ หลงเหลือได้ยังไง พ่อว่าพ่อเก็บไปหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ เขาว่าถ้ามันสุกเนี่ย ตรงนี้มันจะเล็กๆนะครับ มันจะเล็ก ถ้ายังไม่สุกมันจะอวบ นี่ตรงตูดก็จะเหลืองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะสุกไหม เดี๋ยวกลับบ้านไปผ่ากันครับ ไป เดี๋ยวเจอกันครับ ไปดูกันว่ามันจะสุกหรือเปล่า มาทุกคน เดี๋ยวมาดู ว่าลูกนี้จะสุกไหมครับ ที่เก็บมาเมื่อเช้า ดูว่ามันจะแดงไหมทุกคน นี่ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่
อันนี้เก็บมาจากสวนเรานะคะ มาจากป่าอ้อยเรา
หลงเหลือลูกที่หลงเหลือ มาลุ้นกัน
ลูกใหญ่ซะด้วย
ตัวว่าแดงไหม
แดง ก็อันนี้มันนั่น อันนั้นมันเล็กแล้ว
มันเล็กแล้ว
น้ำออกเยอะมาก
แค่ดูน้ำก็ ปั๊บ โอ้โห แดงครับทุกคน แต่เปลือกมันจะหนาหน่อยนะ เพราะปล่อยธรรมชาติ ไม่มีใครดูแลไม่เคยฉีดยา
แดงมาก
สรุปว่า แดงได้กินครับผม เดี๋ยวจะชิมให้ดู
เร็วๆ
หวานเจี๊ยบ
หยดเต็มกางเกง
<laughs>